สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆอีกแอปหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบดาวน์โหลดแอปที่มีค่าใช้จ่าย โดยที่ไม่อยากเสียตังค์นะครับ อันดับแรกเลย นี่ครับหน้าตาแอปนี่ครับ ตัวนี้แอปตัวนี้จะมาพร้อมกับ หลังจากการที่เราเจลเบรกเครื่อง อันนี้ของผมเป็น iOS 7.1.1 อยู่นะครับ ยังไม่อัปเดต พอเราเจลเบรกเสร็จจะมาพร้อมกับ Cydia นะครับ ตัวนี้ โอเค อันดับแรกเลยขั้นตอนง่ายครับ เข้าไปที่ App Store ก่อน ให้เราไปเลือก แอปมาแอปหนึ่ง ส่วนตัวผมจะเป็นคนชอบโหลดเกมมาก โอเค เข้าไปเลยครับ ค้นหามาสักเกมหนึ่งโอเค สมมติผมเอา นี่นะครับ Need for Speed ครับ ราคา 4.99 เหรียญนะครับ โอเค เราไปดูกันว่าจะมีไหมในแอปที่ผมบอก อันนี้ผมเข้าค้างไว้ฮะ โอเค เดี๋ยวลองค้นหาดูอีกทีนึง กดค้นหาครับ แป๊บหนึ่งโอเค นี่ก็คือเราแค่กดเข้าไปครับ ในนี้มันจะโชว์แค่ว่ารายละเอียดว่าต้องใช้กี่เมกะไบต์พื้นที่ความจุของเครื่องถึงจะดาวน์โหลดเกมนี้ได้ ก็คือนี่ครับ จะเป็นรายละเอียดของเกม สิ่งเราต้องทำครับง่ายๆครับ คลิกตัวสีฟ้าก็คือหมายถึงดาวน์โหลดครับ ก็คือเป็นอันว่าเสร็จแล้วก็แค่รอนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าแอปนี้เป็นแอปที่ดีอีกแอปหนึ่งนะ แต่ถ้าว่าจะช้านิดนึงของการ ถ้าเราดาวน์โหลดอะไรเงี้ย มันจะช้านิดนึง แต่ถ้าว่ามันก็คุ้มค่านะครับ โอเค วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าจะมาแนะนำแอปดีๆอีก ขอบคุณมากครับ